โอ้ยเพิ่งตื่นเลย หนาวมากฮะทุกคนตอนนี้ 7:07 <laughs> เลขสวยเลยว่ะตื่นมาก็เจอเลขสวยเลย ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ ผมกำลังจะเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาแดงหลวงฮะเป็นระยะทาง30กิโลไปกลับนะขาละ15ตื่นเต้นเหมือนกันนะนี่คือเทรลแรกของปี 2024 ของผมก็เรามาเริ่มมันที่ทุ่งกิ๊กนะทุกคนตรงนี้เราจะมาพักกันเมื่อคืนทริปนี้ไม่ได้มากับสวนหลังบ้านนะเป็นการหารเฉลี่ยกันมาเดี๋ยวผมไป แต่งตัวก่อน นี่ก็เหมือนแต่งมาประมาณนึงแล้วนะแต่ขออาบน้ำก่อนเดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้อาบ ไปอาบน้ำจัดกระเป๋าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเดินครับ15โลวันนี้ ทางต้องไม่ชันแน่ๆไม่งั้นเขาไม่กล้าจัด30โล3วัน2คืน คงเป็นทางเรียบเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันนะ นี่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้เรามากับพี่ต่อเดอะแบกแล้วก็มีพี่หมากเดอะวอล์กเกอร์นะครับอีกคนหนึ่งเอามาแล้วมาแล้ว อยู่พี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ <laughs> นี่ฮะพี่ต่อเดอะแบกยินดีที่ได้ร่วมทริปกันนะ
ครับผมความฮาจะเกิดขึ้นแน่นอน
<laughs> นี่ก็เป็นทริปแรกของปี 2024 เราได้เจอกันเลย
ใช่ทริปแรกเลยทริปแรกเลยนี่กว่าจะเจอตัวมันได้เนี่ยยากยิ่งกว่าถือหวยอีกถูกหวยยังง่ายกว่าอีก
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับอย่าลืมเจอกันข้างบนนะครับ
ครับผมเอา เมายาวอ่ะ และนี่คือพี่หมากเดอะวอล์กเกอร์ครับนี่ ทางนี้ทางนี้ <laughs> โอ้แต่ละคนมามุกเมื่อกี้พี่ต่อก็วิ่งผ่านกล้องนี่ก็พอดีทางนู้นตลกคาเฟ่ปะเนี่ย
ดูคาเฟ่เยอะ
เอ้ยยินดีที่ได้เจอนะครับพี่
ดีใจมากดีใจมาก
ผมดูพี่อยู่นะเอาจริง
เฮ้ยขอบคุณมากเป็นเกียรติ
ผมดูคลิปพี่แบบที่ไหนผมไม่เคยไปแต่พี่ไปทำรีวิวแล้วผมก็ไปดู
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยปลื้มใจมาก
อะไรอย่างนั้นฮะ ไม่ใช่ซีนเราออกไปไม่ใช่ซีนเรา
โอ้ โห
โอเคเดี๋ยวชั่งน้ำหนักกระเป๋าก่อนแล้วคุณไม่บ่งไม่แบกเว้ย
ผมไม่แบกครับเพราะว่าที่นี่เขามีลูกหาบด้วยไม่ใช่ลูกหาบสิเขามีบริการ แบกของให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับก็
สำหรับคนที่แบกไม่ไหวเพราะว่า
ใช่ครับ
เขาเอ็นเข่าฉีก
ขาดเลย
ขาดเลยนะ
เอ็นเขาขาด
เตะบอลมาใช่ไหม
เตะบอลมา
เนี่ยพวกเตะบอลจะประมาณนี้พี่
ใช่ครับก็
อัดขากัน
ถ้าที่ไหนฝากได้ผมก็ฝากตลอดจะได้แบบ
อ๋อโอเค รักษาตัวเองไว้
รักษาเขาไว้ใช่ครับก็ที่เนี่ยกิโลละ60 บาท
ครับ
ฝากได้
ไปกลับเลยไหมพี่
ไปกลับครับไปกลับ
อ๋อโอเคครับ16พี่
โอ้โห
16โล
โทษนะครับบอสกิโลนะบอสกิโลนะครับ
16พี่
16 โล
ไหนพี่ต่อเดอะแบกเดอะแบกจริงเปล่าเราอะ เฮ้ยคุณเอาสองเป้เหรอ
สองใบดิ หน้าหลังไงอีกหน้าติดหลังตัวหนึ่ง
โอ้โห
ขอโทษนะครับกล้องเล็กไปหน่อยครับ
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เท่าไหร่
ระวังระวังมันกลิ้งนะพี่
อันนี้5 โลอันนี้5 โล
เซตแรก 5โลพี่
5 โลอยู่ข้างหน้านะครับ
ครับ
ไอ้นี่เหรอ
ไหนเอามา
ไอ้เชี่ยเฮ้ย
ไอ เราเล่นมาหมาเรา
ไม่ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแล้วแหละ
ไปช่างเถอะพี่เอามันขึ้นมา
โอ้ก็18 โลอ่ะอันเนี้ย
โอ้เยอะหนักจริงเลย
เอากล้องไปด้วยดิกล้องเลยด้วยดิ
อันนี้กับกล้อง
โอ้ no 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 โอ้
ไปแล้ว ไม่น่าได้เดินแล้วอุ้ยพี่ต่อแบกหนักมากเลยอ่ะ พี่ต่อรวมแล้ว23 โลพี่ อนาคตอ่ะ เข่าน่าจะไปอย่างแรก
ติดเตียง
สันหลัง
อะไรนะ
ติดเตียงแน่นอน
เอามาพาดเอามาพึก
กระดูกทับเส้นอะไรสักอย่างเลยพี่
ผมขอลาจากคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับแล้วก็ไปหาผมที่โรงพยาบาลเลยนะฮะ
เปลี่ยนจาก The แบกเป็น
ใจ The Best ครับรอบหน้าผมว่าจะเดิน รอยตามพี่หมากเลยครับโอ้ไม่ไหวโอ้
อย่าเลยอย่าเลย
The แบกติดเตียง ติดแล้ว โอเคฮะถึงจุดเริ่มเดินแล้วแล้วก็อย่าเพิ่งลงนะฮะตรงนี้
อย่าเพิ่งลงครับถ้ามึงลงไปนี่เมื่อกี้เงือบเลยครับ นี่ครับ
โอเค ถึงแล้วฮะเราก็นั่งรถมา ครึ่งชั่วโมงนะทุกคนระยะไม่รู้กี่โลนะที่นั่งมาแต่ก็ไกลพอตัวทางก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็กระแทกพอได้สนุกกันอยู่โอเคเดี๋ยวเราต้องเดินต่อครับ เจ้าหน้าที่แต่ละคนบอกไม่เหมือนกันนะป้ายบอก18เจ้าหน้าที่บอก15อีกคนบอก16อีกคนบอก17ยังไงเดี๋ยวเราวัดระยะทางกันว่ากี่กิโลนะโอเคเดี๋ยวเอาเป้ขึ้นหลังกันนะครับ เริ่ม โอเคครับ กดเริ่ม GPS ละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระยะทางจริงๆของการเดินเส้นนี้เนี่ย กี่กิโล ใช่ไหมน้ำใสมากเลยมันคือน้ำผุดใช่ไหมพี่อย่างเงี้ย
ใช่ มันน่าจะผุดไอ้นี่ขึ้นมาจากเนี่ย
ผุดจากใต้ดินที่แบบผ่านชั้นกรองมาเยอะจนใสมากอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ ใสสุดๆเลย ถ้าสมมุติว่าตอนนี้อากาศร้อนแบบป่าใต้แล้วผมกระโดดแล้วอะ <laughs> เอาแบบให้ฉ่ำก่อนเลย นี่ The Walker เอ้ยคุณมีช่องทางการติดต่ออะไรบ้างเอ้ยช่องทางการติดตามอะไรบ้างครับคุณพี่หมากครับ
โอ้ก็มีเพจนะฮะ YouTube นะครับ
ครับผม
แล้วก็ TikTok ด้วย
อ๋อซึ่งไม่ขึ้นให้นะครับไปหา
แล้วมึงจะถามกูทำเหี้ย
TikTok อะไรพี่
The Walker เหมือนกัน
The Walker อ๋อ โอ้นี่คือเห็ดพิษเหรอพี่หมาก
เห็ดพิษใช่ครับ
ใครบอกมาพี่
นายพรานบอกครับ
นายพรานบอกนะฮะ
นายพรานบอก
อ๋อ
น่ากลัว
เราลองหยิบกินไหม
เฮ้ยอย่า
คนดูจะได้รู้ react ไงว่าถ้ากินเห็ดพิษแล้วมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
ผมถ่ายพี่แล้ว
ไม่ พี่ไม่อยากออกกล้อง
ไปเดินต่อ
นี่เราก็เดินมา 2.27 กิโลนี่คืออีกหนึ่งปัญหานะฮะสำหรับการเดินป่าของทุกคน คนส่วนใหญ่ที่เดินป่าจะมีแบบสมาร์ทวอชเอาไว้จับระยะทางเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าของแต่ละคนเขาจับได้เท่าไหร่กันบ้าง ของคุณพี่จับได้เท่าไหร่ครับ
3 โลกว่า
3 โลกว่า <laughs> 3 โลกว่าของพี่เท่าไหร่ฮะ
ผมกามินนะครับ
กามิน
1.97 ครับ
1.97 เสี่ยวมี่ได้เท่าไหร่ครับ 1.4 อันนี้น้อยสุดเลยเสี่ยวมี่ของผม ต้องบอกยี่ห้อด้วยไหมเนี่ย
ต้องบอกดิ
สมาร์ทวอทอันนี้ซุนอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ 2.2 กิโลนะครับ
ปัญหาของนี่คือปัญหา
เชื่อของใครดีครับ
ผมว่าเชื่อตัวเองดีกว่าเพราะว่า ไม่รู้อะไรคือมาตรฐาน
เยอะสุดคือ3โลน้อยสุดคือ
แต่เรา
1.4 อันนี้เชื่อไม่ได้ 1.4 เชื่อไม่ได้
สองคนเนี่ยอยู่ในเลทเท่ากัน
ใช่เราอยู่ใน rate เท่ากันเอ้ยเราก็ตัวท็อปเหมือนกันหมดเลยนี่
ไอ้นี่ โตนี่ ครับ
ไปพัก
อันนี้ปา
กินข้าว
จะมีอะไรสนุกอีก
นี่ก็เดินมาอย่างที่บอกอะทุกคน2 กิโลแล้วแต่ละนาฬิกาแต่ละเรือนก็จับไม่เท่ากันโอเคมาถึงน้ำตกที่3แล้วที่ดูเป็นน้ำตก เนี่ยแต่ถ้ามาหน้าน้ำมาทุกคนผมว่าเดือนธันวาน้ำน่าจะแบบสูงหน่อยแล้วน้ำตกน่าจะแรงแต่นี้ผมมามกราแล้วน้ำก็เริ่มหมดแล้วเดี๋ยวเรา พักกินของว่างกันแป๊บหนึ่งเริ่มหิวแล้วว่ะข้าวต้มเมื่อเช้าหมดแล้วเดินมาชั่วโมงเดียวเองแต่ทางเดินสนุกนะทางมันจะเรียบๆเลาะลำธารมาเรื่อยๆเลยฮะทุกคน เดี๋ยวผมยังไม่สรุปทางแล้วกันไว้ไปสิ้นสุดทางก่อนเราค่อยสรุปว่าเส้นทาง10 กว่าโลที่เราเดินกันวันนี้เป็นยังไงนะฮะไปพักกินของว่างกันก่อน ตอนนี้เราเดินมา 3.2 กิโลครับกับ1ชั่วโมง43นาที เนินแรกที่เราเจอทุกคน เฮ้ได้ขึ้นเนินแล้ว
ดีใจเหรอ
นึกว่าจะไม่มีเนินแล้วนะ <laughs> นึกว่าจะเป็นป่าที่เดินง่ายๆสบายๆ ที่ไหนได้มีเนินรอเราอยู่ครับพี่หมาก
ชันด้วย
<laughs> มีเชือกด้วย
มีเชือกด้วย
<laughs> ก็เขาบอกว่า เมื่อกี้ที่เราหยุดพักอะทุกคน เจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยไปพักข้างหน้าดีกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเจอที่กินข้าว จ้ะ40 นาทีแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยแล้วเป็น40 นาทีที่ไม่ได้พักเลยนะ เหมือนเราเดินตลอดแล้วเพราะเราหยุดถ่ายรูปกันแล้วอะ
ตัวเบา
พี่หมากครับเหนื่อยจังเลยครับพี่หมาก
ไหวไหมน้อง
อุ้ยแล้วเสียงพี่หมากนุ่มด้วยนะ
สู้ๆนะ
พี่หมากเหนื่อยอย่างนี้เห็นไหมเสียงก็เพราะเนาะ เวลาฟังเขา voice over ในคลิปอะอยากเลียไข่เลยฮะ ต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
เรื่องแรกก็จะเขินแล้วตอนนี้ขนลุกแทน
โอเคผ่านเนินมาเราก็เดินกันเรื่อยๆนะทุกคนกับเส้นทางนี้ จนตอนนี้มันก็เป็นทางลาบแล้วข้างหน้าผมเห็นอยู่หลัดๆเหมือนจะเป็นจุดพักแล้วครับ ก็ เดินมา ราวๆ4 กิโลกว่าๆเกือบ5 กิโลนะทุกคนจะเจอจุดพักนั่นหมายความว่าเราน่าจะต้องเดินอีกราวๆ10 กิโลไหมพี่
ถูกต้องโดยประมาณแต่อย่าเอาเลยอย่ามาเอาเป๊ะๆกับเราตอนนี้
<laughs> นี่เมื่อกี้พี่หมากเขาสัมภาษณ์ผมในช่องพี่หมากนะใครอยากดูแบบบทสัมภาษณ์ความเป็นเด็กใต้ของผม
มาดูที่ช่องผม
มาดูที่ช่องพี่หมากนะครับ The Walker พี่หมากนี่มาเดินป่าได้ยังไงครับทำไมถึงมาเริ่มทำ The Walker ฮะ
โอ้โห
เอาผมถามกลับบ้าง
ยาวนะ
<laughs>
ตอนเรียนจบใหม่ๆอ่ะที่ ก่อนหน้านี้เป็นคนชอบฟุตบอลมาก
อ่าฮะ
จะจริงจังกับฟุตบอลเลย แต่ว่า มาเจ็บตอนเรียนมหาลัยอยู่ปี2อ่ะเจ็บหนักแล้วมันกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับที่จริงจังไม่ได้
อ๋อ
พี่เจ็บหนัก พอเรากลับมาเตะบอลจริงจังไม่ได้ครับพอเรียนจบมาปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ก่อนอ่ะฟุตบอลมันทำให้เรา มองเห็นคุณค่าในตัวเองนึกออกไหม
อ๋อเหรอครับมันมีมุมนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เวลาเราเตะบอล เหมือนคนรู้จักเราด้วยฟุตบอลอ่ะแต่ก่อนนะ
อ๋อ โอเคโอเคผมพอเก็ต
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีค่าเพราะสิ่งนั้นแต่พอไม่มีมันนะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตกูมันไม่มีอะไรเลยว่ะ
อ่า
เรา มันไม่ได้เป็นทุกข์นะ
อ่า
มันเหมือนอยู่ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้มีเป้าหมายอ่ะ ก็เลย เริ่มหาอะไรทำ
อืม
ตอนนั้นก็แบบขายของทำนู่นทำนี่สะสมของเล่นแล้วก็ ลองเดินป่าด้วย
อืม
แล้ว โชคดีครับที่เดินป่าครั้งแรกแล้วเรารู้สึกชอบเลยเรารู้
ที่ไหนครับพี่
เป็นผาสองฤดูผาแง่มผาแง่ม
โอ้สวยสวยสวยตอนนี้ปิดไปแล้ว
ใช่ปิดไปแล้ว
<laughs>
ตอนนั้นเนี่ยไปไม่ คือที่รู้ว่าตัวเองชอบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไปอ่ะไม่ได้เจอวิวด้วยนะ แบบไม่เจอทะเลหมอก
เหรอพี่ แล้วพี่เจออะไรอะครับ
คือเราเจอแบบภูเขาโล่งๆโล้นๆ
อ่า
แต่เราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบบรรยากาศระหว่างทาง
แล้วชอบผู้คนไหมอย่างนี้อ่ะพี่
ใช่ใช่ตอนเราเดินไปได้คุยได้อะไรแบบเนี้ยได้นั่งพักได้หัวเราะกัน
อ่า อ่า
เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือชีวิตที่แบบเราต้องการแบบเนี้ย
อืม
ก็เลยชอบเดินป่ามาตั้งแต่นั้น
อืม
แล้วทีนี้บวกกับเป็นคนชอบเขียน
อ๋อเป็นคนชอบเขียน
เวลาเราไปไหนเราก็กลับมาเขียนลง Facebook ส่วนตัวนี่แหละครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากให้สิ่งที่เราเขียนกับรูปที่เราถ่ายอะครับมันมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อ่า
เหมือนประมาณว่าเก็บหนังสือลงชั้นวางอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยสร้างเพจขึ้นมา
นี่ใช้คำดีว่ะเก็บหนังสือลงชั้นวางอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อครับ
นั่นแหละครับก็เลยสร้างเพจขึ้นมาแบบไม่ได้มีใครเชียร์ให้สร้างนะ
อ่าฮะ
ทำเองคิดขึ้นมาเองอยากทำเอง
มาจากเพจก่อนอย่างแรกเลย
ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละก็เริ่มทำเรื่อยมา
จนมาถึงทุกวันนี้มาทำเป็นอาชีพแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้คุณทำอาชีพอะไรครับ
เป็นวิศวกรครับ
<laughs> คุณทิ้งความมั่นคง
<laughs> มาเพื่อนี้
คุณคิดอะไรอยู่ฮะ
มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราต้องใช้เวลากับมันมากกว่านี้ครับ
อ่า
ถ้าเราทำงานประจำเราจะทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์ไม่ได้เช่นแบบการเดินทางไกลๆหรือโปรเจกต์บางอย่างที่ต้องทุ่มเทเวลาให้กับมันเยอะๆครับ
อืม อ่าโอเค
เราอยากจะออกมาเพื่อมีเวลามากขึ้นมีอิสระมากขึ้นแล้วก็แบบ
อืม
มาสร้างสรรค์ผลงานจะลองดูสักตั้งหนึ่ง
คือออกมานี่รายได้ทางเพจเนี่ยเท่ากับวิศวกรแล้ว
ไม่เลยน้อยกว่ามาก
<laughs> โอ้โหโคตรนับถืออะพี่เอาจริงผมนับถือแบบอย่างนี้มากเพราะว่า พี่ออกมาแบบเพจยังไม่มั่นคงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าน้อยคนอ่ะที่จะกล้าออกมา
<laughs> บ้าดูบ้าดีใช่ไหม
เดินทางบ้าถ้าไม่ใช่ฝรั่งที่เขามีสวัสดิการดีๆ
อ่า
ที่เขาสามารถกูลาออกปีนึงแล้วกูก็มีตำแหน่งล็อกไว้อยู่
ก็อยู่ได้ แต่มันเกิดมาครั้งเดียวเนาะ
อุ้ย
ใช่ไหมมันต้องแบบ ชีวิตมันคืองานศิลปะเราต้องวาดในแบบที่เราชอบ แล้วตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่เริ่มแล้ว วาดในแบบที่พี่ชอบแล้วลองดูว่ามันจะ work ไหม
แล้วตอนนี้พี่ชอบไหม
ชอบนะครับตอนนี้สนุก
<laughs>
ยิ่งได้เจอนัดตะพัดยิ่งชอบ
อุ้ยจริงไหมเนี่ยผมจะลอยเดี๋ยวเราลอยคู่นะพี่อวยกันไปอวยกันมา
<laughs> ฉันจะพาเธอลอย
ไปเดี๋ยวไว้คุยกันต่อกินข้าวก่อน
ไปกินข้าว
โอ้ตรงนี้มีเซเว่นด้วยทุกคนเซเว่นดอย ว้าว
มีอะไรบ้าง
มีน้ำอัดลม
เอาอะไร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 
พี่จะเลี้ยงถูกไหม
ใช่ใช่
โอ้นึกว่าจะตอบว่ากูหยิบให้ <laughs> มา
ใจใครจะ
ทอทอเลี้ยง
อ๋อททเลี้ยงเหรอครับ
โอ้ยขอบคุณ
เพราะว่าวันนี้เรามากับ
เจ้าภาพ
ท ททลำปา
ทอทอจัดให้ค่ะ
ง เอาทั้งลังนี้ไปส่งบนแคมป์ครับ
เลือกเลยค่ะ เลือกเลยค่ะเหนื่อยไหมคะ
เฮ้ยดู
ตะกี้เราเดินมาถึงก่อนนะเราวิ่งมาเราก็ไปดูน้ำ
โอ้ย
จุดชมวิวก้อนน้อยอ่ะ
เอาน้ำอะไรน้ำอะไร
ผอ.หน้าใสมากเลย มามีผอ.สำนักงานลำปางแล้วก็เจ้าหน้าที่ททท.มาเดินด้วยนะครับทริปนี้ <laughs> จอยๆ ไปแวะพักก่อน เดี๋ยวเดินกันต่อ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปจุดชมวิวก็น้อย เดิน
ก็เหนื่อย
<laughs>
ร้อนก็ร้อน
ก็ร้อน
แล้วจะไปทำไมวะ
กินข้าวเที่ยงเสร็จตรงนี้มีจุดชมวิวที่เขาบอกว่าเดินลงไปประมาณ300 เมตร จะเจอวิวที่แบบ
ก็น้อย
<laughs> เดิน
ก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
ก็ร้อน ง่วง
ก็ง่วง
ก็ง่วง
ไม่ต้องไปไม่นอนไหม
ก็ดี <laughs> ก็ดีนะ
เพราะว่าดูจาก สันเขา
นี่เหรอจุดชมวิวก็น้อยแล้วเขาก็มีที่นั่งให้เรานั่งชม
เออ
น้อยไหม
น้อย <laughs> ก็น้อย สมชื่อนะครับ ลำคออักเสบได้ยังไง
น้อยจริงว่ะ
ไม่รู้ถ่ายอะไรเลย
<laughs>
ไม่รู้ถ่ายอะไรวะเนี่ยคิดไม่ออกเลย
น้อย น้อยไหม
วิวก็น้อย
มาละยูทูบเบอร์3 คน
น้อยจริงค่ะก็น้อยอ่ะก็น้อย
กองตีกันชิบหายหมดเลยปุ๊บปักปุ๊บปัก ถ้ากูเป็นเจไดนี่คือแบบ lightsaber นี่โอ้ติดมือเลย
ฟันกันมั่วไปหมดอ่ะ
ฟันกันเลย
ออกจากจุดแวะพักกินข้าวเที่ยงเมื่อกี้เราหยุดกันตอน5กิโลนะครับ นี่ก็อีกสักราวๆ10กิโล เราก็จะเดินเลาะลำธารเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ น้ำยังคงใสแบบผมยอมรับเลยว่าลำธารเส้นนี้สวยมาก พี่ไปไหนอะ ผมว่าตรงนู้นมีทางข้ามนะพี่ ตอนนี้คือ เราไม่อยากลุยน้ำแบบครึ่งแข้งนะฮะเพราะว่าไม่อยากถุงเท้าเปียก ไปเราขึ้นข้างบนไปอ้อมลงอีกทางดีกว่า ไปอ้อมนิดนึงนุ่นถ้าลุยน้ำมาอยู่ข้างล่างนะทุกคนแต่นี่เราเดินข้างบน กี่โลแล้ววะเนี่ย 5.5 โล 3 ชั่วโมงนะเดินมายังไงนะครับถ้าการเดินป่ายังไงนะพี่
การเดินป่าที่ดีนะฮะเราต้อง save ตัวเองก็คือหาทางที่ดีที่สุด
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าลุยทุกอย่างเพื่อให้ผ่านตรงนั้น เราจะไม่รู้หรอกว่าโอกาสเราจะพลาดเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เหมือนชีวิตเราต้องเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับเรา
ถูกต้อง ใช่ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะเราเลี่ยงมันเถอะครับแล้วไปหาทางใหม่
ก็เปรียบเสมือนชีวิตเมื่อเราเจอทางตันเราต้องหาทางใหม่ อะไรเนี่ย ไปต่อว้ายว้ายลงน้ำแล้ว เปียกเลยยัดแม่
กูถ่ายมึงมาแล้วกูถ่ายมึงมาแล้ว กูถ่ายมึงมาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวมึงมาขอกูเลยนะ เป็นไงเป็นไงปากดีนะ
เสียหลักอ่ะล่อซะฉ่ำเลยทีนี้เสียศูนย์ทุกคนเสียศูนย์นิดหน่อย ไอเดินต่อแต่สุดท้ายฉันเองก็ทำไม่ได้เพลงอะไรวะ
หนักเข้าไปอีกเออเพลง
หนักครับ ไม่มีทางหนีแล้วทุกคนต้องลงน้ำว่ะ ต้องเปียกแล้วจริงๆใช่ไหม โอเค เรียบร้อยครับทุกคนเปียกแรกของทริปนี้
โอ้ครึ่งแข้งจริงด้วย
โอ้โห โอ้ มันแห้งยาก ไม่ได้เตรียมใจมาเปียก มันเปียกแล้วไม่ได้เตรียมใจมาเปียกเลยทุกคนฉ่ำครับ
เฮ้ย ฟิลมันได้ว่ะ
อัปเดตเส้นทางนะฮะ ตอนนี้ เดินมา3ชั่วโมง39นาทีกับระยะทาง7กิโล600เมตรนะครับ 7.6 ก็ผ่านลำธารที่เราต้องเปียกมา ก็ทางก็โอเคแล้วเดินเส้นถนนเนี่ยมันก็จะเป็นทางโล่งๆนี้ อาจจะมีข้ามน้ำนิดหน่อยแต่ไม่ได้ลึกนะครับ เป็นทางรถนะ ที่หาบของ ส่วนกลางไปให้เราที่แคมป์นะครับ แคมป์เนี่ยเอาจริงๆรถถึงนะ เมื่อก่อนน่ะเป็นการนั่งรถขึ้นไปนะฮะเส้นทางนี้แต่ว่าตอนเนี้ย ทางอุทยานเขาปิดแล้วทุกคน เขาไม่ให้นั่งรถขึ้นไปนะครับรถเนี่ยไปได้เฉพาะของนะก็กิโลละ60 บาท ส่วนคนก็ต้องเดินเข้าไปครับแล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นำ ก็โอเคนะส่วนเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปนะ ตอนนี้ก็เดินกันต่อก่อน
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพระบาทยางวีนะฮะ
ครับผม
เวลาเราดูไปเนี่ยก็จะเหมือนแบบมีความเป็นโบราณสถานที่เป็นซากปรักหักพังนิดนึงเนาะ
อ๋อใช่พี่
จะดูแบบล้มถล่มลงมานะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นฝีมือของช้างป่า
จริงเหรอ
ใช่ครับเป็นช้างแบบมาบุกมาล้มแหละเรียกง่ายๆคือช้างมาถล่มนั่นเอง
จริงๆเขาอาจจะมาเล่นก็ได้
เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเล่น แต่ผลลัพธ์มันเสียหาย
มันดูอลังการนะ
ใช่ใช่ครับ ลองเข้าไปดูใกล้ๆได้
และนี่คือข้อมูลจาก The Walker
ฟังจากพี่เข้ามาอีกทีครับ
ถ้าข้อมูลผิด
ก็โทษพี่เขา
<laughs> สวยดีนะเดินมามีสิ่งปลูกสร้างด้วยก็อย่างว่ารถมาถึงแต่ว่า ทุกวันนี้ให้เดินอย่างเดียวละรถแค่ขนของ ไปครับเดินกันต่ออีกราวๆ5กิโล6กิโล ตอนนี้เราเดินมา11กิโล68เมตรเอ้ย
7โลเดินมาจากจุดนู้น12โลพอดี
ราวๆนั้นพี่ก็ของผมก็เกือบ12แล้ว 11.6
แล้วยังไง เดี๋ยวอธิบายความรู้สึกดิ
โดยรวมสนุกทุกคนมาได้ผมว่าเป็นทริปที่สำหรับมือใหม่หัดเดินมาได้
ก็คือเหมือนกับว่ามาเรียนรู้อุปกรณ์การเป็นอยู่
ใช่
การหุงข้าวการปักเต็นท์
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทางมันไม่ได้ยากมากแล้วอ่ะมันมีช่วงยากแหละช่วงข้ามน้ำช่วงอะไร
แต่ช่วงนั้นโอเคนะ
สำหรับคนที่ไม่เคยเดินป่าอาจจะมองว่ายากแต่สำหรับผมมองว่ากำลังมัน กำลังสนุก
แต่มันไม่สุด
มันไม่ได้สุดขนาดนั้น
มันแบบเหมือนกูจะไปต่ออีกนิดนึง
ใช่
น้ำหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
แต่คนใหม่พี่ว่าน่าจะเซอร์ไพรส์นะ
ใช่ครับแต่ถ้ามีปัญหาหัวใจมีปัญหาเดินไม่ไหวมีรถไงในเหตุฉุกเฉินผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องช่วยเรา
ก็ต้องอยู่แล้วแหละ
ต้องอยู่แล้วเหมือนรถมาจอดขนาดนี้ทุกคนรถขนเสบียงแม่งมาจอดตรงนี้แม่กูขาหักมึงยังไม่ขนกูออกไปเหรอ
เอาง่ายๆก็ไม่ปล่อยพวกเรานอนตายปะตายในป่า
ใช่พี่
ก็คือเอาแนะนำว่าที่เนี่ย
มี safety
มี safety มี safe zone อีกอันนึง ข้างบนน่ะแม่งมีเต็นท์ให้เช่า คุณจะแบกทำเหี้ยอะไรวะ
ครูไงเราต้องเท่เราต้องนอนเต็นท์ตัวเอง
ใช่ไหม
แต่สุดท้ายพี่มีเต็นท์ไหนว่างไหมพี่ สักเต็นท์สิ นั่นแหละทุกคนเดินไป11โลนะครับตีวงกลม12แล้วกันเพราะมัน11ปลายๆแล้วเดินไปทั้งหมด12กิโลนะครับกับเวลา5ชั่วโมงไม่รวมเวลาพักก็ถ้ารวมเวลาพักก็ราวๆ6ชั่วโมงแหละเราก็เดินมาถึงจุดตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับก็มีห้องน้ำนี่พาไปดูห้องน้ำด้วยเป็นห้องน้ำแบบ พาไปดูเลยแล้วกันไหนๆก็เดินมาแล้ว ถือว่าสะอาดเนี่ย สะอาดเลย เป็นส้วมแบบไม่ใช่ EM ด้วยนะ เป็นส้วมมีคอห่านโอเคครับเดี๋ยวก็กางเต็นท์กันแล้วเราก็ทำอะไรกันต่อว่ากันอีกทีนะเรามาถึงนี่ตอนโอ้ก็เวลาดีนะ บ่าย 3:30 ลานกางเต็นท์ก็ ลาดๆครับเอียงๆกันนอนเอียงๆกันหน่อยแล้วกันไม่ได้เรียบขนาดนั้น โอเค เสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวตั้งแคมป์กันทุกคนไป อุ้ยเราจะไม่กางเต็นท์กันแล้วใช่ไหมพี่
ไม่กลางขี้เกียจเขาบอกว่าเต็นท์ส่วนกลางเหลืออยู่หลังนึง
อ๋อโอเคไปถ้างั้นเรายึดเลย
เดี๋ยว
อ๋อนี่คือเป้พี่เหรอครับ
ของพี่ครับพี่จองไว้ให้แล้ว
โอเค
เรียนเชิญบอสนะ
ถ้างั้นผมขออาศัยอยู่ในบ้านพี่ด้วยแล้วกันนะ
โอ้ด้วยความยินดีครับผม
ขี้เกียจกางแล้วพรุ่งนี้
คิดซะว่าบ้านตัวเอง
โอเคถึงแล้วดีใจมาก
ชิล
โอ้เดินป่าแรกในรอบปีเราก็ได้คอแรบกับ2เพจ เดินป่าที่เรียกว่าอันดับต้นๆของประเทศไทย เพราะอะไรเพราะทำกันอยู่แค่นี้แหละมีไม่กี่เพจ <laughs> ก็เดี๋ยวไม่ต้องตั้งแคมป์ละว่าตั้งแคมป์เรียบร้อยแค่เอาของยัดเข้าไปในเต็นท์แค่นั้นเอง เนาะเดี๋ยวเราอาจจะได้เดินไปดูพระอาทิตย์ตกเพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็ดูไม่มีอะไรทำ
ใช่ใช่
โอเคสวัสดี day 2 ครับตอนนี้ ตี 5เมื่อวานไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะ ชิลปวดขาวิวก็ไม่ได้ไปดูกับเขา ก็กะว่าเก็บไว้ให้ทุกคนดูตอนเช้าทีเดียวเลย
เหตุผลฟังขึ้น
Morning ครับ
Good morning.
โอเค ไปตอนนี้ตี 5นะครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มเดินกันตี 5:30เก็บของแล้วเดี๋ยว ออกเดินกัน
ก็ตอนนี้ 6:15 น.นะเราเดินขึ้นมาอยู่บนความสูง 918 เมตรจากระดับน้ำทะเลก็เดินมาแค่15 นาทีเองทุกคน เฮ้ยไม่ใช่15ดิ ครึ่งชั่วโมง รวมเวลาพักอีก15 นาทีตรงจุดเมื่อกี้ก็นั่นแหละฮะ45 นาทีแค่ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ล่อไป 2,788 ก้าว โอเคฮะเดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ขึ้นตอนประมาณ 6:45 ประมาณเกือบอีกครึ่งชั่วโมงละเหลือครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมๆกันฮะ
ที่นี่เขาถ่ายรูปกันแล้วนี่ค่ะ
เอ้ยโอ้โหแสงสีแดงสะท้อนทุกคน
อ๋อพี่หมา
สวย ว้าวนี่ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ
ไม่ถึง
สวยมากเลยอะ นี่ทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ววิวที่เห็นก็ ประมาณนี้แหละพระอาทิตย์ขึ้นแบบ กลางร่องเขาตรงนี้ฮะสวยมากเลย ตรงนี้เป็นแม่น้ำปิงนะ คือไหลมาจากเชียงใหม่อะแม่น้ำปิงแล้วเดี๋ยวก็เข้าจังหวัดตราดเป็นเขื่อนภูมิพลนะครับ
วิวสวยไหมคุณหมาก
สวยมาก สวยมากสวยมาก
นี่คือเราไม่สามารถหาวิวอย่างนี้ได้ที่ไหนแล้วนะ
ใช่ครับเพราะมันยากมากใช่ไหม
ใช่ครับมีแค่ที่เนี่ยผาเดียวที่อื่นเขตอื่นเขาไม่ให้สร้างแล้วผาเงี้ย
อ๋อ เขาปิด
<laughs> เขาปิดพี่ <laughs> ก็เช้าวันนี้กับเทรลที่สนุกพอตัวเดี๋ยวเราก็เดินลงไปที่เดิมนะครับแล้วก็เดินกลับแคมป์กัน ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวก็คงไม่ได้ถ่ายแล้วคงมีอะไรนิดหน่อยแล้วมั้งไม่แน่ใจเผื่อปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันก็ นี่แหละพามาดูวิวนี้นะครับทุกคนเป็นการเดินเทรลที่ผมว่ามือใหม่มาได้
เย็นยิงลูกยางกันหน่อยสองคน
มือใหม่มาได้นะเป็นเทรลที่ไม่ได้ยากมากมีลุยน้ำมีเนินนิดหน่อยแล้วก็มีความแบบทางเรียบอารมณ์แบบเดินอยู่บนหลังแปภูกระดึงอะไรเงี้ยสนุกดี
สองคนด้วยมายิงกันทำไมเนี่ย
นะครับ ถ้าอยากลองเดินป่าแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนผมว่าที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ลองมาได้นะครับ
นี่คือแคมเปญใหม่นะครับ จนกว่ามันจะไปอ่ะ
แล้วก็วิวสวยด้วยเดินขึ้นมาจากแคมป์เนี่ยประมาณ1กิโลนะดันความสูงประมาณ200เมตรนะครับจาก800กว่ามาเป็น900กว่านะ ไม่ถึง200ด้วย100กว่าเมตรเองที่ดันขึ้นมาโอ เคสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้
สวัสดีครับ
ไปตามด้วยนะ The Walker แล้วข้างหลังนั้นไม่ใช่ The Bag ก็ไปตามได้ The Bag อยู่ไหนสักที่หนึ่ง
นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวแบกอยู่นู่น
แถวนี้ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สิ่งนี้นะ
อันนี้คืออะไรครับพี่หมากกิจกรรม
อันนี้คือการยิงลูกยาง
ยิงลูกยาง
ลูกยางนาไม่ใช่
โอเคพี่
อันนี
แล้วยัง้ไงต่อครับ
สิ่งนี้เราเรียกว่า กง
กง
ภาษาท้องถิ่นเรียกว่ากง
ครับผม
บ้านเราก็หนังกระติกนั่นเอง
หนังกระติก
อันนี้ลูกยางอันนี้ลูกยางแล้วก็เวลายิงก็คือยิงปกตินี่แหละครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีกิมมิคอยู่
ครับผม
ก็คือ
คือ
เราอธิษฐานก่อน
ครับผมพี่
ให้โอมเลย
อนาตปัจชัยเยอปฏิเทเทนะแฮ่
เยอปฏิเท ก็อธิษฐานแล้วยิงแล้วพอยิงออกไปจากหน้าผาแล้วพอมันตกลงมา
โอเค ครับผม
แล้วย้อนขึ้นกลับมานะคือลมมันจะตีกลับมา
เฮ้ย
มัน
บ้าไม่ใช่ฝาบาทพระพุทธเจ้า
บูมแมลงดีกว่า
บูมแมลงโอเคพี่
เปลี่ยนเป็นบูมแมลงเลยพระพุทธเจ้าบ้าอะไรร่อนฝาบาท
ไม่ใช่เขาลอยไงแล้วถ้าฝาบาทลอยกลับมา
อ๋อ
มีอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้
แต่อันเนี้ยคือถ้ายิงไปแล้วมันย้อนกลับมาแสดงว่าคำอธิษฐานเราจะเป็นจริง
อ่าฮะ อ๋อททท.ปี 2024 จ้างณัฐพัฒน์แล้ว
The Walker The Walker The
เราไม่ได้อธิษฐานนะเราเป็นการบอกต่อนะนี่
ใช่
ได้มาต่อ
อ๋ออยู่แล้ว
เมื่อกี้ลืมพูดชื่อ The Walker ด้วย
อ๋อ The Walker
The Walker ด้วย
โอเคครับ
1 2 3ไป เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ยของพี่เฮ้ย
มันติดตรงนั้นน่ะ มันแปลว่า
มันขึ้นตรงนั้นแหละททท.ไม่ได้จ้างเราแล้ว
แปลว่าไม่เป็นจริงแล้ว
ไม่กลับมาถึงตรงนี้
งั้นเรากลับไปเถอะ